นะกำลังเดินทางมาตอนนี้จอดรถอยู่หน้าวัด
กราบหลวงปู่ศิลาค่ะ ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะ
กำลังเดินต้อยๆเข้ามาอยู่ น้องดิวธีรวัฒน์ก็มา
บรรยากาศ
นะ วันนี้วันดีสีสังคมนะครับมากันครบเลยทีเดียว นะครับก็ ครับนะมีแต่พระเอกทั้งนั้นเลย เนี่ยใส่ชุดแดงๆพี่ดิว
จ้าอุ๋งอิ๋งเฮาก็มาเนาะค่ะเนาะ
อ้าว น้องอุ๋งอิ๋งไปไหนแล้ว เข้าน้ำเหรอใครอยากจะฟังผลงานเพลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเสียงปรบมือดังๆให้แกหน่อยครับเอานางเอกก่อนน้องอุ๋งอิ๋งไปเข้าห้องน้ำยังไม่มา เอานี่แหละสองนางเอกข้างหน้านี่แหละนะครับ เอาโปรดิวเซอร์ ฝ่ายโน้นนะครับปล่อยเอฟเฟกต์ให้น้องเขานิดนึง นะครับเอาแนะนำตัวนิดนึงครับ
กราบนมัสการหลวงปู่ค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ อ๋อมแอมเพชรบ้านแพงค่ะนางเอกประจำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง
ขออนุญาตถวายเสียงหลวงปู่ด้วยค่ะ ฟังเด้อ
ออมแอมลอง
ปวงชนเสื้ออีสานเฮาพี่น้องเก่า
ถวายเสียงหลวงปู่ค่ะ
ยาสุไลละทิมของเข้าฮีตเดิม
ขออนุญาตเข้าไปนะเด้อค่ะ
ปูแปลงไว้ประเพณีต่อสืบ
ขออนุญาต
จะฮีตเบื้องเมืองบ้านตั้งแต่ลาง ปางก่อนพุ่นมีตั้งแต่ก่อนสารเป็นความพยาน บ่าวสาวประสงค์เยย เดี๋ยวนี้เสยเศร้าไว้ไล่ว่างมินประมาทถือว่าของผู้เฒ่าความเว้าเก่าสมัย เศร้านิยมเลิกใส่หีดเก่าของหลัง ลืมประเพณี พ่อแม่เฮา เดิมพูน
ออมแอมลอง
ขอบคุณค่ะ
ถวายหลวงปู่ ค่ะ
กราบนมัสการหลวงปู่เด้อนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะคะ เบลนิพาดานะคะมื้อนี้ก็เป็นนักแสดงนะคะอีกหนึ่งท่านนะคะ ในเรื่องภาพยนตร์เรื่องค่ายอ้อนะคะก็กราบนมัสการหลวงปู่ค่ะ
กราบนมัสการหลวงปู่ครับแล้วก็สวัสดี ทุกคนนำกันแล้วกันครับ ผมวัดศิวดลครับพระเอกหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็หนึ่งในนั้นของหนังค่ายออนะครับ ขออนุญาตถวายเสียงหลวงปู่นำกันแล้วกันครับจักหน่อยผลงานเพลงเจ้าของครับ เอาบ่แฟนสิเป็นไห้ครับผม สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นให้ โตน้องสิว่าจังได้สิตกลงปลงใจบ่ละ หมดทั้งชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตา อยากบอกให้เจ้าหูว่า อายฮักเจ้าเบิดหัวใจ
ปรบมือดังๆโอ้โหสุดยอดเลยนะครับทั้งนางเอกทั้งพระเอกเลยวันนี้เอ้ามีอีกไหม เดี๋ยวจะถึงคิวน้ององหญิงแล้ว
ครับก็กราบสวัสดีแฟนคลับ แล้วก็นมัสการหลวงปู่ศิลานะครับ ผมดิวธีรพัฒน์นะครับ เป็นหนึ่งในนักแสดงคายอ้อนะครับ ก็ ดีใจนะครับที่ได้มาจังหวัดกาฬสินธุ์นี้นะครับ ปกติผมก็ทำบุญอยู่แล้วนะครับ ได้มาเจอหลวงปู่ก็ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ที่มาอยู่ในที่นี้นะครับ เป็นมหาเศรษฐีทั่วหน้านะครับ
สาธ
สาธุ
ุครับ เอาว่ามันแล้วสิร้องเพลงบ่แม่น เอาถึงคิวน้ององหญิงแล้วเอาแนะนำตัวนิดนึง
กราบนมัสการหลวงปู่ศิลาจ้ะแล้วก็สวัสดีพ่อแม่ FC นะคะทั้งอีหลาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ
อีหลาผู้น้อยยืนซะเป็นอย่างหลวงปู่อนุญาตให้ลูกหลานยืนเนาะเอายืนซะอัน แฟนคลับอยากเห็นไหมแห่งผู้น้อย ยืน ยืน ยืนยืนขึ้นถวายเสียงได้ยืนได้ว่าเป็นหยังดอก
ยืนได้จ้ะ
ยืนได้อยู่ ยืนรถ อนุญาตหลวงปู่อนุญาตลูกหลานเด้อ เอาถวายเสียงบัดนี้เอาจัก10งานเพลง เอา
เอ้ยน้องเพิ่นก็อยากมานำ
จักเพลงก็ได้ เอาหมอแค้นกับมาตีเอาไปรี่ยังยุหันก็ไปแต่แม่ ให้ผมเป็นน้ำในเด้อบอสโถเอ้ยอัน หนังเรื่องอันไข้อ้อก็ได้เป็นต้นไม้ก็ได้ดอก
พ่อเอก
ให้สักฉากไง <laughs> อยากแสดงหนังน้ำเพิ่นให้เป็นต้นไม้ก็ได้ดอก เนาะ เป็นดาราเป็นงามันก็ได้ดอก
อีหล่ากำลังสิถวายเสียงหลวงปู่
เอาแค้นอยู่บ่น้ององค์หญิง เป็นตะล่ำล่าซะนี่เนาะมีแค้น เอาเพลงหยัง
อัน <laughs> ลำก่อนหนูบ่ทันท่องอยู่จ้ะแต่ว่าถ้าเป็นพวกกลอนลำจั่งซี้พอได้อยู่ค่ะ
เออเอาเลยลูกเอาเลยว่าเป็นหยังก่อนไหนก็ได้
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
เออ สดๆนี่แหละ
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอย หอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วน้อ ผู้เคยนั่งท่านอขึ้นอ่างฟ้าไอส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอ มือนี้นอรออายบ่เห็น เหงื่อสาดกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจอ่อนคือก้อนกี่ทานไฟลน สำนางเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพ่อแต่คน เคยให้ แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 หนาวสะบัดอยู่ทั้งผ่านบ้านคิงอายบ่สิ่งใจส่องมาหาวาสนาเฮาน้อน้อก็สำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็เลยลงหักนาง แต่บ่เป็นหยังศาสนาของเฮามันด้อยอายได้ไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหำหอนบ่คือตัวลาอายจังมักอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนสอนนำเขา
หลวงปู่หัว
อยากเศร้าลำคืนเมื่อบ้านแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู้แหงไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลคู่บ่ลำบ่แลบ่สู้น้องเพอน้องคอยท่าอยู่ให้คืนมาอยู่
หลวงปู่ยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่
แรงใจให้ แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายขมองหวังไล่เด้อลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกะสิทาตายเป็นหมาน้องกะสิกลเคียนเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 ละมาเด้อมอมอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคง ให้คืนคงเอ
บกมือ ดังๆโอ้กองก็จะ